สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานบ่าวแป้น Channel ครับ วันนี้พามาชมน้ำนะครับ ที่บ้านขยอมนะครับ ตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องนะครับอ่ะเดี๋ยวพากิโลไปเบิ่ง นะครับ น้ำท่วมนะครับน้ำห้วยขึ้นพี่น้องนี่เขาต้นเขา กับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาพี่น้องนะครับนี่ตามมาเบิ่งนะ นะครับเดี๋ยวจะจก จกตีนขึ้นกันโอ้พี่น้องพุ่นนะ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ กับเวลาสิบแปดโอ้บ่แม่นแหม่ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ น้อยๆสีอ่อยๆพี่น้องนะครับ ท่วมเลยพี่น้องมา น้ำท่วม ให้พี่น้องพักขี่รถเลาะเบิ่งน้ำนะครับ โอ้ ลึกปานใดว่าน้ำในหันว่าโอ้พี่น้องท่วมหมดเลยเนี่ย ครับโอ้ย เบิ่งพี่น้องน้ำท่วม น้ำใสนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ห้ามผ่านโอ้รถน้อยห้ามผ่านนะครับตอนนี้ ท่วมท่อไปแล้วนะ ไป พี่น้องนะครับ น้ำท่วมน้ำท่วมพี่น้องท่วมต้นเขา เฮ้ยท่วมท่อแล้วบ่นี่ น้ำดันขึ้นมาแล้วพี่น้องครับ โอ้ท่วมสิท่วมคอกงัวพุ่นนะ ตรงนี้เรียบร้อยดี บรรยากาศสีงามๆนะครับพี่น้องนะครับนี่ ชาวตำบลตาโกนนะครับน้ำท่วมพี่น้อง โอ้ผู้ใส่ด่างก็ใส่บ่เนี่ยเอาพอดีเลย ล้างรถไปพร้อมนะครับนี่ท่วมเบิดพี่น้องนะครับนี่ พี่น้องใส่ด่างหนาคอกงัวนะครับนี่ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้าต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานบ่เป็น Channel พี่น้อง เอ่อ มันถือบ้าบ่ยามเช้าถือบ่ ถืออยู่บ่ โอ้ มันมีป้ายหยังถึงนี่ ปลาขาวไปไทย ปลาคอปลาดุก พี่น้องใส่ด่างพี่น้อง นะครับนี่ของงัวป้าตีจังน้อยกระท่วมของงัวเนาะ อยู่หันท่วมบ่น่ะ วันนี้พาชมน้ำนะครับ ที่บ้านขยอมนะครับ อืม วัดบันแดงไข่จะดอกมันสูงเนาะ ไม่ได้ไปถ่ายอยู่บ้านสบาอุ้ยแม่โตไปทางไหนเนาะพุ่น สองห้าง ไปคนละทาง หัดต้นบกปะ น้ำท่วม พี่น้องเบิ่งนะครับ อีกด้นบ่นี่จังมันสิลงไหม
เป็นอาทิตย์เลย
บ่
มันทีวี
โอ้ย
คิดว่าหรอวะ
คิดว่า
เห็นบกเลยเลยเท่านึงนี่
บ่
ลงหน่อยนึงตกมาอีก
ขึ้นอีก
ขึ้นอีก
โอ้ งัวก็เลยได้อยู่หม่องเดียวเดียวเนาะวันนี้ เบิ่งพี่น้องคอกงัวพอดีเลย พุ่นนะ เลยจะคืบเดียวกับหอดงัวเนาะ นี่เด้อพี่น้องน้ำนะครับ เจ้าตะบนตะโกนเฮานะครับเมืองจันทน์ท่วมหมด ยกเว้น ยกเว้นอยู่ในห้างห้วยเนาะ โลกห้วยแม่นหมดเลยมีผลกระทบ อยู่วัดป่าน้องกุหลาบนี่นะว่าแม่น้ำเพียงเอวเนาะครับว่า ว่าอีอะ น้ำท่วมครับโอ้ยบรรยากาศดีแต่ว่าสีสวย สีงามแฮ เมืองตะเวนตะเวนพี่น้องอู้สีงามจะ หาชมบรรยากาศจังสียากยาก ท่วมแรงมากเลยในรอบสิบปี อู้ทางมองหันก็ท่วมเนาะอยู่มองขี่ไปบ้านแดง เบิ่งพี่น้อง น้ำนะครับ ใช่อธิบายจ้ะก่อน มันสิบ่ท่วมรถบ่คันขี่ไปพุ่นท่วมบ่รถ คันขี่ไปมองพุ่น
นี่ขี่รถไปจอดอีกแหละ
เออ
แม่รอไว้
เออพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำเครื่องรถ เออ มันออกยังอยู่ไอ้ พายุหยังก็ขึ้น โนลูบ่ มันมีแม่งหยังที่เขาอีกนี่วันที่สามฮะถึงห้านี่ น้ำมันดันขึ้นเด้อยู่ห้วย อันนี้อยู่บ้านหยังนะบ้านห้องบ่ตัวนั้น แม่นบ่บ้านห้องไอ้เนาะ โอ้แม่ตอนไปทางใดวะ อันนี้บินนี่นะกลับห้าง อีพี่น้องเฮ็ดให้สงสัยละเด้นี่ต้นบก อย่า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  อย่าลง แค่ได้แค่หลังนี่ถมสูงเนาะ จะสร้างกับไปน้ำเขาเลยนี่ พี่ดอก เดี๋ยวไปเบิ่งต่อบัดเทื่อคือจังเห็นแม่มันบินออกหมองนี้อยู่นะ โอ้ปวดเหนียวว่ะ เป็นปวดเหนียวจังซี่ปวด เหนียวว่ะ ท่วมอยู่ไสนั่นโอ้อยู่บ้านอยู่บ้านห้อง อยู่บ้านขะย่อมนะครับนี่น้ำน้ำท่วมพี่น้องเบิ่ง โอ้ป้าหรือไม่หยังนี่ น้ำท่วมพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศนะครับน้ำท่วมมื้อนี้ นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ผมรถเมียเอามา รถเมียมาเรียนมาใส่งาน ถ่วมแม่งเพียงว่าเขาว่าวะ เดี๋ยวพี่น้องพายางเบื้องน้ำนะครับ เดี๋ยวนะจวบหัวใส่เอา ไปเท่าที่ไปได้นะครับพาเบื้องยาง น้ำอื้ออื้ออื้อ พาไปเบื้องน้ำ ครับเบิ่งน้ำนะครับพี่น้องนี่โอ้ ต้นนี้ต้นนี้ผักเด้อพี่น้องนี่ ต้นผัก ข้ายางเบิ่งนะครับ เอาเรือมาพายเล่น <laughs> มามามาพี่น้องมาเบิ่งน้ำ อืม ลึกมากเลยตรงนี้ ทางผมขี่รถเขาไปบ้านแดงเลยพี่น้องนี่ทางนี้ โอ้ยหลังนั้นแล้ว พี่น้องโอ้ คุณนะ ว่าเมื่อพี่น้องนะครับ เออเยี่ยมยังวะ ท่วมหมดท่วมหมดแล้ว ป้าป้าหยา ป้าหยาก็ท่วมพี่น้อง น้ำเพียงหัวเขา น้ำเพียงนี้ กำลังยาง เออทางคนเกียรติบอกนี่ เพิ่งพี่น้อง เออ ท่วมหมดเลยนะครับนี่ทาง นะครับเบิ่งอ้อมๆนะครับบรรยากาศกับ สีแรงๆนะครับพี่น้อง ก็ยามแรงๆน้ำท่วมซีวี เออหัวเขาแล้วพี่น้องหัวเขาแล้ว หัวเขาหัวเขา เป็นตะลินเถอะวะ เป็นตะลินแท้น้ำนี่เฮ้อ โอ้ น้ำเพียงข้อเพิ่นวะนะ มันเลือกบ่ นี่นะ โอ้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ท่วมหัวพะนะ อ๋อ ว้าน้ำท่วมหัว <laughs> อุ้ย นี่พี่น้องคักบ่ เอ้ยเอ้ยบรรยากาศตรงนี้สวยมากเลย เก็บไปก่อน ตัดต่อ นะครับพี่น้องนี่เบิ้ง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  เออเยี่ยมยังล่ะ นึกว่าแต่กระปิ่ง พี่น้อง นี่บรรยากาศ สวยดีนะครับ โอ้ปลาหอมมองนี้แล้วพื้นปลาบ่อนแล้ว โอ้สักเถอะวะ เอาแล้วถือกวะนะ โอ้ปลาบ่อน พี่น้องก็ใช้ด่าง เอ้ยนี่ละพี่น้อง สิบปีนะครับ เพิ่งได้มาเห็นมาพ่อนะครับ อืม พูดทั้งพูดกับถั่วพี่น้องโอ้นกบ่น่ะ ที่นี่ข้อสู้ยาวๆอยู่ นกนกเป็ดตัวนี้ ไปแล้วไปแล้ว เอออยู่ เกาะติดสถานการณ์นะครับน้ำท่วมนะครับตอนนี้ นะครับทางตำบลตะโกนเฮานะครับอำเภอเมืองจันทร์เออนะครับอ่ะ เอามาเบิ่ง นะครับ มีหมองได้น้ำมันลดแน่ยั่งหน้าพี่น้องเนาะส่วนนี้ไม่ได้คิดเรื่อยๆนะครับ เออ พี่น้อง น้ำท่วมแล้วพี่น้องป้ากระหลาย ขึ้นเยอะเลย มีกระปิ้งบ่เหรอวิจวาเด้อ อืมนะครับ ล้างรถกันนะเลย ปอดน้ำท่วม อ่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้สำนีคลิปหน้าพอกันไหม นะครับฝากติดตามช่อง YouTube นะครับทีมงานบ่าวแป้น Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดื้อพี่น้องนะครับคลิปนี้ไว้สำนีนะครับ